絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
อ่ะไอแฮมโอโรโอยครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีที่สุดใหญ่จีโอทีวีด้วยครับแล้วก็กราบสวัสดีโคจิระ Sword Art Online Variant Showdown ด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่โชจีจีรีวิวตัว VS นั่นเองนะครับก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ สาม แล้วนะครับผมอ่าก็สำหรับ part ที่แล้วนะครับก็ทางเราก็ได้ทำการรีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า The Black Swordman คิริโตหรือว่าอ่านักนักดาบชุดดำคิริโตะนั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เรียกว่า damage ค่อนข้างแรงเลยนะครับผมสำหรับตัวละครธาตุไฟนะครับแน่นอนใครที่ยังมันยังไม่มีก็อย่าลืมไปเปิดกันด้วยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าความสามารถค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมเนาะและแต่แต่ก็ตามที่บอกแหละก็คือในเกมนี้อย่าพึ่ง tier list เลยพึ่งที่ตัวละครจะดีกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นก็ใครที่ยังไม่รู้ก็ฝากรับชมด้วยละกันสำหรับใครที่ยังยังไม่รู้ว่าความสามารถคิริโตะ The Black Swordman เป็นไงบ้างกันเองนะครับ อ่ะ ก็สำหรับ part นี้เข้าสู่ part ที่ สาม แล้วนะครับ ก็แน่นอนสำหรับตัวละครที่เราจะมาทำการรีวิววันนี้ผมมีชื่อว่า มุ่งเผชิญหน้าอาซึนะ Progressive Chainsaw of ดีนั่นเองนะครับผม อ่า หรือพูดง่ายๆคือเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวเจ้าอาซึนะตัวแจกนั่นเองนะครับ ซึ่งจะบอกเลยนะครับว่าสำหรับอาซึนะตัวนี้ผมเป็นตัวละครที่รู้สึกว่าน่าจะแจกในฐานะลงทะเบียนนะครับผมซึ่งแน่นอนตอนนี้ทางหมูก็ได้อัพการ์ดเต็มมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ห้า ดาวแล้วก็เวล เจ็ดสิบ ซึ่งแน่นอนเวลตันสูงสุดตอนนี้เท่าไหร่วะเจ็ดสิบห้า ใช่ไหมนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราก็จะมาทำการรีวิวตัวละครตัวนี้กันเลยนะครับว่าความสามารถซอส skill เป็นไงเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นไงนั่นเองนะครับผมฉะนั้นก็ไป let's go โอเคก็เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำการรีวิวเจ้าอาซึนะ Progressive Chainsaw of นี้กันเลยนะครับเนาะอ่ะโอเคเริ่มตั้งแต่อย่างแรกก่อนเลยครับผมเนาะก็สำหรับอาซึนะตัวนี้นะครับผมเนาะเป็นสายดาบธาตุน้ำนะครับแล้วก็คลาสที่อาซึนะอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นคลาส SSR นั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทีละ skill กันเลยนะครับว่า skill เป็นไงนะครับอันนี้คือชุดของอาซึนะนั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็นชุดตามใน part หนึ่งที่เราได้ดูในโรงหนังเลยนะครับแน่นอนตอนนี้อ่า Skenzo of the Night ก็ตอนนี้กำลังฉายอยู่ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมไปดูอย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับผมสำหรับ Sword Art Online Progressive part ที่สองเลยนะต้องบอกเลยนะครับว่าขอพูดได้คำเดียวสนุกและมันมากนะครับสำหรับ Progressive part ที่สองผมบอกเลยใครที่ยังไม่ดูก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับผมเนาะอ่ะแล้วมาแต่ skill โจมตีธรรมดานะครับก็จะเป็นการโจมตีแบบกายภาพธาตุน้ำนะครับสี่ร้อย damage นะครับแล้วก็อัตราเพิ่มค่า rush นะครับสองขีดเนาะมา ก็ลักษณะโจมตีตามนี้ก็ตามสไตล์ตัวละครเลเปียเลยเนาะอ่ะเริ่มตั้งแต่ skill ที่หนึ่งนะครับมีชื่อว่า Shooting Star นะครับผมเนาะก็จะเป็นการทำความเสียหายทางกายภาพธาตุน้ำนะครับเก้าร้อย damage นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมานะครับอัตราเพิ่มค่า rush นะครับสองขีดโอ้ขออภัยครับอัตราเพิ่มค่า rush สี่ขีดนะครับแล้วก็ cool time skill นะครับประมาณแปดวินาทีนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill เลยกันนะครับว่าเป็นไงเนาะมา อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะครับอ่ะเริ่มต่ออ่ะสามสองหนึ่ง โอเคก็สับ skill Shooting Star ก็ตามนี้เลยนะครับผมเนาะต่อมา skill ที่สองมีชื่อว่า Slant Page นะครับก็จะเป็นทำความเสียหายทางกายภาพธาตุน้ำนะครับหกร้อย damage นั่นเองนะครับแล้วก็อัตราค่า rush นะครับสองขีดนะครับแล้วก็ cool time skill สิบวินาทีนั่นเองนะครับผมเนาะไป โอ้ตีแรงอยู่นะมาสามสองหนึ่ง โอเคอ่ะอันนี้ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงศัตรูติดแช่แข็งนะเพราะว่าอ่าผมมีการ์ด ability จีโจอยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องนับนะอ่ะก็จบแล้วนะครับผมสำหรับ skill ที่สองนะครับแล้วก็ต่อมา Final Skill นั่นเองนะครับ งั้นขออนุญาตเก็บค่าไม้ตายก่อนละกันขอเวลาสักครู่ก่อนนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูการโจมตีก่อนนะครับเนื่องจากว่าเมื่อกี้นี่ลืมเลยว่าเออผมต้องโชว์ทำการโจมตีก่อนเนาะมาดูดิ combo ปั้ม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 แบบนี้ปุ้มปุ้มปุ้มโอเคก็ลักษณะท่า combo ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะต่อมา Final Skill นะครับผมเนาะมีชื่อว่า Star Splash นั่นเองนะครับผมเนาะก็จะเป็นทำความเสียหายแบบไม่แบบไม่มีธาตุนะครับ สี่พันห้าร้อย damage นั่นเองนะครับแล้วก็อัตราค่า rush นะครับห้าขีดเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันกันเลยนะครับว่าเป็นไงเนาะมา เฮ้ยงงอ่ะเป็นไรวะทำไม ทำไมเวลาผมฝึกฝนมันมันมันชอบเป็นอย่างนี้ตลอดวะอ่ะ combo ไป ปั๊ม ปั๊มปั๊มปั๊ม มาทำไม่ตาย ปั๊ม Star Splash เออ Star Splash Star Splash สักอย่างหนึ่งอะ Star Splash หรือ Splash นี่แหละนะครับอ่ะจบแล้วนะครับผมอ่ะขอไปครับเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ลิ้นลิ้นพันเลยก็จบแล้วนะครับผมสำหรับท่าไม้ตาย skill หรือว่า Final Skill นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ skill ต่อมานะครับก็คือ skill switch เนาะก็ถ้าเกิดว่าเมื่อทำการอาซึนะเมื่อทำการสวิตช์ธรรมดานะครับก็จะบวกค่า วี ไอ ที นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามสิบ วินั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาเมื่ออาซึนะ progressive นะครับผมทำการจัดสวิตช์หรือว่า parry นะครับก็จะทำการฟื้นฟูเลือด เอช พี อัตโนมัตินะครับประมาณ ยี่สิบห้า วินาทีเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมา skill ติดตัวของอาซึนะคือมีชื่อว่า มุ่งมั่นเผชิญหน้านั่นเองนะครับ ก็เวลาปกตินะครับ ยิ่ง เอช พี เหลือมากนะครับ จะเพิ่มได้สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือในการเพิ่มเลือดแหละ ก็คือก็ตามตามที่ท่านผู้ชมเห็นคือเวลาปกติอะยิ่ง เอช พี เหลือเยอะนะครับ ในการเพิ่มเลือดนะผมก็จะเพิ่มได้สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาฟื้นฟูได้จนกว่าจะเกิน เอช พี สูงสุดของตนเองนะครับ บวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ลักษณะก็ตามนี้เลยนะผมสำหรับมุ่งมั่นเผชิญหน้าอาซึนะโปเกสีสเกสเตอ่าสเกนโซอ่าไม่ใช่สเกนโซดิเชนโซออฟดิสไนท์ท่าน้ำสายดาบมันเองนะครับผมเนาะ โอเค ตอนนี้ก็ทางเราก็รีวิวเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับอาซึนะโปเกสีเชนโซออฟดิไนท์เองนะครับ เป็นไงบ้างความสามารถก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ก็แน่นอนใครที่ยังไม่รู้ความสามารถก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ เอาโอเคตอนนั้นก็ขอตัวจบคลิปเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นคือในการรีวิวตัวละครเราก็จะรีวิวตัวละครที่ ไอ ดี ตัวเองมีเท่านั้นนั่นเองนะครับ โอเคท่านั้นก็ไปแล้ว see you again next time goodbye ไปแล้ว see you ก็ผมบ๊ายบายครับ